สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับในคลิป Vanguard Zero วันนี้นะครับผมเห็นเราอยู่ที่หน้าช็อปกันอย่างนี้นะครับวันนี้เราจะมาเกิดเปิดกาชาเอ้ยไม่ใช่นะครับนะวันนี้เราจะมาแนะนำอย่างหนึ่งครับจริงๆเนี่ยเราควรจะแนะนำนานแล้วแหละแต่ว่าเราไม่ได้ทำสักทีนะครับเพราะว่ามันมีคอนเทนต์ชนนู่นชนนี่ชนนั่นนะครับแล้วก็ไม่ว่างด้วยนะครับนะก็คือคอนเทนต์เกี่ยวกับ Trial Deck ในเกมนี่เองนะครับนะก็ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าใน Vanguard Zero จริงๆอ่ะ main หลักๆของเกมนี้มันคือการเปิดซองแต่มันก็มี ที ดี ขายนะครับไอ ที ดี เนี่ยมันมีจริงๆมันไม่สามารถใช้เงินในเกมซื้อได้มันคือต้องใช้เงินจริงๆเติมเข้าไปในเกมเพื่อซื้อนะครับนะโดย เจ้า ที ดี เนี่ยราคาก็ไม่ได้ถูกเลยนะครับราคาอยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะจะมีทั้งหมดเนี่ยสี่ ที ดี นะครับเราจะมาดูกันว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มในการที่เราจะซื้อมาเล่นนะครับโดยวันที่ถ่ายเนี่ยมันอยู่ในพึ่งช่วงเข้าภาค แอล เจ หรือภาค Link Joker นะครับ ที ดี ที่มีให้ซื้อทั้งหมดมีแค่สี่แบบครับผมก็จะมี Royal นะครับ Kagero อ่า Oracle แล้วก็ Nova นะครับนะเรามาดูกันเลยดีกว่าทีละอันนะครับสำหรับ Royal นะครับมันก็จะบอกว่าเป็น Trial Deck นะครับ Sword of the อ่า Divine Knight นะครับก็หน้ากล่อง Blaster Blade แล้วก็จะบอกว่าให้ตัวเริ่มนะครับโบนัสพิเศษให้ตัวเริ่มเป็นฟอยล์ด้วยนั่นเองนะครับมาดูกันเลยดีกว่า เรามาเช็คการ์ดข้างในกันนิดนึงนะครับนะว่ามันจะคุ้มกับสิ่งที่เราเสียไปสามร้อยห้าสิบไหมนะครับตัวเริ่มเนี่ยมันจะไม่ให้มานะครับแต่ว่ามันจะให้ในตัวเริ่มมันจะให้ฟรีทุก deck อยู่แล้วแหละแต่ว่ามันจะมีตัวเริ่มเป็นฟอยล์ตัวนั้นมาให้นะครับ พี จี ให้มาแค่ใบหนึ่งครับ double อันแรกให้ตัวแท็บทิ้งจั่วมาสองใบวานิลาสี่ครับ Counter Blast หนึ่งบวกพันมาสองนะครับแล้วก็วิงเกานะครับเล่นกับ Blaster Blade มาสองใบนะครับแล้วก็ดัตเทลยูนิคอนนะครับมาสองใบตัวบวกพลังเกรดสองให้ Blaster Blade มาหนึ่งใบนะครับเป็น double เช่นกันนะครับแล้วก็จะมีตัวเช็คได้บวก ห้าพัน สองตัวนะครับตัวที่บวกพลังไฮบริดนะครับนะสองใบอ่าวานิลาสี่นะครับตัวบวกพลังตามเพื่อนสองใบแล้วก็จะมีตัวนี้ตัวอะไรวะ ตัวบวกพลังแหละแต่จำไม่ได้อ่า Counter Blast หนึ่งบวกพันนะครับสองใบนะครับนะแล้วมาที่เกรดสามจะมี triple ให้หนึ่งใบคือแกนสล็อตนะครับแล้วก็มี double ให้หนึ่งใบคืออัลเฟรดเออร์รี่นะครับนะแล้วก็จะมีตัว Mega Blast สามใบตัว Counter Blast หนึ่งบวก สามพันนะครับสองใบนะครับแล้วก็จะมีตัวในส่วนของตีสองพันตี van บวก สองพัน สองใบนะครับแล้วก็จะมีตัว Counter Blast สองบวก สี่พันนะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัวนี้นะครับอ่าในช่อง van ช่อง rear ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบบวก ห้าพันนะครับนะก็เท่ากับว่าในชุดมันจะมีให้มาตามนี้นะครับคือมีรวมๆคือมี double สามใบ triple หนึ่งใบนั่นเองถามว่า คุ้มไหมต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ภาคมันถึงภาคในส่วนของ Link Joker แล้วอะแต่อันนี้มันยังอยู่ในซีซั่นที่หนึ่งนะครับอาจจะไม่คุ้มนะครับอาจจะไม่คุ้มแล้วนะในปัจจุบันเนี่ยนะครับที่วันที่เราทำคลิปเนี่ยนะครับเพราะว่ามันใหญ่พวก common อะไรเงี้ยมันไม่ได้หายากแล้วก็ เล่นไปสักพักนึงอะเราก็สามารถ craft พวกนี้ขึ้นมาได้หมดอยู่แล้วนะครับนะหรือว่าในส่วนของ อ่าหัวแรเองก็ตามนะครับ มันก็พวกนี้แทบไม่ได้ใช้เลย ดีที่ว่ามี พี จี แต่พอขึ้นภาคใหม่ พี จี ก็ต้องมาใช้ พี จี ของส่วนของ Jewel Knight อยู่แล้วนะครับ พวก Buster Blade อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ใส่ด้วยซ้ำอาจจะไม่คุ้มนะครับ มาดูของคางเงโร่บ้างครับคางเงโร่มีคอนโลฟอยให้ด้วยนะสำหรับคนที่ซื้อ ที ดี นะครับ ก็จะให้นะครับในส่วนของ พี จี มาใบหนึ่งเหมือนกัน แถบพิงจั่วสองใบกิมนาร่าสองใบนะครับวานิลาสี่นะครับไอ้นี่สองใบตัวบวกพลังตาม rear ฝั่งข้ามสองใบ แล้วก็ตัว boost เฉพาะของอ่าตัว unit หนึ่งนะครับสองใบ เกรดสองเป็น Berserk ใบหนึ่งวานิลาสี่นะครับตัวที่เล่นกันเนี่ยคู่นี้เล่นด้วยกันนะครับแล้วก็ตัวบวกพลัง แล้วก็เทจาร์ดนะครับไปตีข้างหลัง สุดท้ายก็จะเป็น Overlord นะครับที่เป็นแค่ระดับ triple แล้วก็ตัวตีฮิตนั่นตัวนี้น่าตีฮิตไงแดมอ่ะอ๋อขออภัยตีบวก สามพัน นะครับนะอันนี้เอาจริงๆก็ดูก็ไม่ได้คุ้มขนาดนั้นนะนะครับสำหรับอันนี้นะ เพราะว่า พวกคางเอโร่เองอ่ะอ่ะโอเคแหละ พี จี มันอาจจะพวกกาวพวกอะไรอย่างเงี้ยมันได้ใช้หนักๆก็ได้อยู่แต่ว่าพอเขาจริงๆอ่ะ พี จี ที่เป็นของอนาคตที่มันจะออกสายซิลดากอนเนี่ย พี จี นั้นเอามาใช้กับ deck ธรรมดาก็ได้นะครับนะแล้วก็ตัว Berserk เองก็ไม่ได้ใช้แล้วคางเอโร่ตอนซีซั่นสองก็ไม่ได้ออกเลยด้วยพอตอนภาค เอ ซี ก็ไม่ได้ออกนะครับนะอาจจะดูไม่คุ้มอีกอันหนึ่งนะครับมาดูกันที่ในส่วนของ Trial Deck ของ Oracle Think Tank ครับ Oracle Think Tank นะครับอ่าตัวเริ่มมันให้เป็นอะไรฟอยล์อ่าให้ลูลูฟอยล์มานะครับแล้วก็ให้มาในส่วนของ พี จี นะครับหนึ่งใบนะครับไลบ้าหนึ่งใบเราดูแต่พวกนี้เลยเนาะนะครับไลบ้าหนึ่งใบแล้วก็เป็นโคโค่เลยนะครับที่เป็นระดับ triple แล้วมีตัวนี้หนึ่งใบคือเอาจริงๆ Oracle ค่อนข้างโอเคนะในการได้แต่ว่าข้อเสียคือมันไม่ได้ Silent Tom แล้วมันไปได้ไลบ้าแทนแต่อย่างว่า Silent Tom มันเป็นระดับ triple เนาะนะครับนะก็ถือว่าอันเนี้ย โอเคมากที่สุดในระดับหนึ่งนะครับถ้าใครอยากเริ่มด้วย Oracle อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าตัว พี จี เองมันยังใช้ได้อีกยาวพอสมควรอันนี้เราคิดในกรณีใช้ยาวเนาะเพราะว่า Battle Sister มันไม่ได้ออกมาแค่นี้อนาคตมันติดชื่อมันก็กลายเป็น Battle Sister เลยมันก็เอาง่ายๆครับ Oracle เป็นชุดน่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่ชุดที่ให้ พี จี ติดชื่อมาตั้งแต่แรกเลยนะครับแล้วก็พวกตัวอย่างโคโค่ลูลูอย่างเงี้ยที่มันให้มาอย่างเงี้ย มันก็ถือว่ายังได้ใช้ได้นะครับนะเพราะว่ามันเป็น deck จั่วอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัว deck มันจะเล่นกับการไม่มี soul แทนก็ต้องไปชั่งน้ำหนักเอาว่าอยากได้หรือเปล่าแต่ก็ถือว่าเป็น ที ดี ที่โอเคนะครับแต่ก็ยังไม่ถือว่าโอเคมากสุดท้ายครับของ เอ ที ครับมีตัวเริ่มให้เป็น White Tiger Foil ด้วยนะครับนะเช็คกันนิดนึง เอ ที ครับมีตัวเริ่ม White Tiger Foil แต่ข้างในแทบไม่มี Beast Deity เลยนะครับ สิ่งที่ให้มาก็คือมีในส่วนของแค่ สิ่งที่ให้มานะผมมีส่วนของแค่อาซัวดากอนนะมีที่แล้วก็มีตัว double ที่เป็นของ Beast Deity เกรดสองเองก็มี Black Tortoise ให้ใบเดียวเองนะครับ และ Beast Deity คือ มันเหมือนโดนหลอกหน้ากล่องเอาอะนะครับ อันเนี้ยนะครับ แล้ว พี จี ให้มาใบเดียวแล้ว พี จี อ่ะมันตัวนี้มันไม่ได้ติดชื่ออะไรเลย กับการออกของตอนนี้ที่เป็น Beast Deity เลยอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มนะครับนะเขาบอกว่าเป็น Beast Deity จริงครับ แต่คือเป็นชุดที่มันไม่ได้ใช้ถ้ามันแบบมี Golden Angus หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้าง work กว่านี้นะครับ อันนี้คือไม่ได้ให้เลยเป็นให้เป็นดัมตี้ฮัมตี้ตัวเปิดคอ Knight นะครับ King เอ้ย King กับ Queen นะครับผมอะไรอย่างงี้แทนนะครับนะก็จะให้มาตามนี้นะครับ โดยเอาตรงๆครับนะพูดกันเลยว่าตรงนี้เลยว่าอาจจะไม่คุ้มในการเปิด Trial Deck ของ เกมนี้ในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทโดยประมาณนะครับ โดยเอา สามร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย ถ้าเราไปเติมเราจะได้อะไรกันบ้าง เราไปดูกันเล่นๆดีกว่า ถ้าเราเอา สามร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยมาเติมนะครับ ในราคาแพ็กเกจใกล้กัน เราเติมแพ็กเกจ วี ไอ พี สิบสี่ วันได้นะครับ นะ ได้เพชรมันบอกว่า หกร้อยห้าสิบ ก็ได้ประมาณ หก ซองบวกรายวันอีกวันละ ห้าสิบ สิบสี่ วันก็ อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ วันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เป็นร้อยหนึ่ง อ่า ห้า ไอ้เป็น ห้าร้อย ห้าร้อย อ่า ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย ตรงเนี้ยก็ได้อยู่ประมาณ สิบสาม ซองนะครับ ถ้าใช้ ถ้าเติมตรงนี้เป็น วี ไอ พี เนี่ย ได้ สิบสาม ซอง ก็ถือว่าไม่แย่นะ จริงๆ ถือว่าคุ้มอยู่นะ นะครับ ได้ สิบสาม ซอง แต่มันอาจจะเป็น deck เล่นไม่ได้ ก็ต้องเข้าใจ แต่ว่ามันได้ของเสริมเปิดซองสุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้ หรือถ้าเติมเพชรอื่นๆอย่างเงี้ย แปดร้อย เม็ดก็ได้อยู่ แปด ซองอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเติมอันนี้คุ้มกว่านะเนี่ย เติมไอ วี ไอ พี คุ้มกว่า แต่ต้องใช้หลายวันหน่อยนะครับนะ หรือว่าเติม Guardian อย่างเงี้ย บวก Guardian บวก สี่ร้อยสิบ อย่างเงี้ย อันนี้ก็หาแต่ พี จี กันให้ควักนะครับนะ ก็ต้องดูเป็นอย่างๆไปครับ แต่จริงๆอ่ะ ถ้าส่วนตัว ถามก็คือ
欲しいものがあったら言ってちょうだい。
รู้สึกว่าการที่เติเปิดที
お金
ดี ในเกมเนี้ย มันอาจจะไม่ใช่จุดที่คุ้มที่สุดที่เราน่าจะเปิดนะครับนะ เพราะว่าตอนนี้มันไม่ได้อัปเดต พี จี ถ้าสมมุติว่ามันอัปเดต พี จี นะ เอ้ย ขออภัย อัปเดต ที ดี ไม่ใช่ พี จี อัปเดต ที ดี นะ เท่ากับตอนปัจจุบัน ซึ่งเป็น Royal Paladin Liberator Narukami Eraser เลยอย่างเงี้ย แน่นอนครับ น่าจะมีคนเปิดกันพอสมควร เพราะว่ามันได้โครง deck ที่มันพร้อมที่จะเล่นมาเลย แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ได้นะครับนะ ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ดูกันว่า เออ มันคือความคุ้มค่ากันแล้วกันนะครับนะ ถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะ แล้วก็อ่าถ้าใครอยากสมัครเป็น TRAP Member ครับสนับสนุนเราเพียงเดือนสามสิบห้าบาทครับผมนะ แล้วก็ฝากแฟนเพจด้วย ยู ที Channel ร้านเรา TRAP Shop วันนี้ไปแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปต่างๆครับผม สวัสดีครับ TRAP Member ของเราในเดือนนี้นะผมขอขอบคุณคุณสตาร์เวเดอร์ธีรพัฒน์นะผม คุณซากูลาซาอินะครับผมนะ คุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้ายผม คุณจิรายุนะครับผม และคุณจามิกรมากผมที่สนับสนุนพวกเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ